อื้อหือ เป็นขนมจีน สวัสดีค่ะ พบกับสาวหนองคายนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยไม่ได้ทำคลิปหาปลาไม่ได้ทำคลิปรีวิวสวนนะคะ แต่ว่านี่ทำคลิปกินนะคะ วันนี้นะ วันว่างๆค่ะ แล้วก็ที่สถานที่แปลกตาที่เรามาถ่ายวันนี้นะคะ ก็คือ ของที่บ้านนายพรานนะคะ ที่เรามานะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าบรรยากาศบ้านนายพรานเป็นยังไงมั่งด้วยนะคะ แล้วก็นี่เรามากินนี่ก่อนเลยนะคะ นี่เปียวตำมานะ ทำน้ำยำมาแต่บ้าน มีทั้งกุ้งสดนะคะ แล้วก็กุ้งสะดุ้งนะคะ ทุกคนนี่ อื้อหือ ส่วนเส้นมะละกออยู่ข้างล่างนะ กุ้งก็ปิดหมดเลยนะ ถาดเล็กไปหน่อยค่ะ มา มาเริ่มกันเลยค่ะทุกคน มาแซบๆนำกันนะคะ อันดับแรก หมูยอก่อนเลยค่ะ อือหือ อร่อย วันนี้เนี่ยเปียวไม่ได้ ตำเผ็ดเกินนะคะ เดี๋ยวจะกินลำบากนะ อือหือ ขออนุญาตใช้มือเลย เส้นขนมจีน อือหือ ครับหมู อืม อร่อยค่ะ ชะอมนะ ที่บ้านเปียวจะเรียกว่า ผักเน่า เพราะมันเหม็นนะทุกคน <laughs> ก็เลยเรียกว่าผักเน่า อือหือ อืม กุ้ง กุ้งสด อือหือ เนื้อสดหวานมากนะ วันนี้เนี่ยไม่ค่อยมีผักนะทุกคน มีแค่ชะอมนะ แล้วก็ถั่วเล็กน้อย เส้นมะละกอก็อยู่ข้างล่าง คุยเขี่ยแล้วกัน อื้อหือ ขนาดว่าตำไม่เผ็ดทุกคน แต่เริ่มเผ็ดละ อื้อหือ วันนี้เปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนวิวนะทุกคน มาเที่ยวหานายพรานกันนะคะ เดี๋ยวเปียวกินเสร็จเนี่ยเดี๋ยว พาไปดูสวนนายพรานนะว่า สวยขนาดไหนนะคะทุกคน อือหือ เป็นขนมจีน มื้อนี้พี่น้องได้อิหยังกินกันเนาะจ้ะ นี่ นี่กุ้งสะดุ้ง วันนี้เนี่ยเปียวมีนี่ มีไมค์แล้วนะคะทุกคนซื้อมานะ ร้อยกว่าบาทค่ะ เรามา ดูคุณภาพกันนะคะว่า เสียงเนี่ยจะใช้ได้หรือเปล่านะ จะดังแบบกวบกราบกวบกราบเหมือนในคลิปหรือเปล่านะคะทุกคน <laughs> นี่ ชะอม หาเสร็จบักหุงกับบ่พอ <laughs> เครื่องเยอะเนาะทุกคน กินส้มตำต้องใช้มือนะถึงจะอร่อย ข้าวหมู อือหือ วันนี้อากาศเป็นยังไงมั่งคะ ที่ตราดเนี่ยฝนตกนะคะทุกคน เพิ่งแล้งนะ สดน้ำ อืม คนหน่อยนะ มีเส้นมะละกอทุกคน อือหือ สดน้ำอีก อืม เนื้อกุ้งพอมันสดเนี่ยมันจะหวานมากเลยนะ อืม อืม เสียดายวันนี้ไม่มีผักเยอะนะทุกคน ฝนตกเราไม่ได้ไปตลาดค่ะ นี่ก็ชะอมที่สวนนะ เก็บเอาที่สวนมา กุ้งเด้งมาก ตอนนี้นายพรานเขาก็ทำสวนปลูกพวก มะพร้าวทำสวนปลูกกล้วยอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ไกลกันค่ะทุกคนก็เลยไม่ค่อยได้มาหากันนะ อีกอย่างเนี่ยฝนก็ตกด้วยค่ะ ก็เลยไม่ค่อยได้มา อืม อือหือ อืม อืม เต็มถาด เส้นขนมจีนคือเหนียวมากทุกคนนุ่มมาก ดูยอดชะอม ที่สวนเราเองนะคะเนี่ย ยอดคืออวบมากใหญ่มาก อือหือ อืม เสียงปลา ข้างหลังเราเนี่ย เป็นสระนะทุกคน สระที่เอาไว้เลี้ยงปลานะ อันนี้ก็จะปล่อยตามธรรมชาติเลยนะคะ แคบหมูกรอบมาก อื้อหือ อาการเริ่มมาแล้วค่ะทุกคน อืม อีสานกินอะไรใช้มือนี่ต้องแบบว่า ดูดมือนะทุกคน <laughs> มันจะแบบ นัวมากอร่อย จนเต็มถาดนะทุกคน อืม เส้นมะละกอกับขนมจีนหมดแล้วนะ แต่นี่ เหลือกุ้งกับหมูยอค่ะทุกคน เยอะมาก แคบหมูอีกนะทุกคนฟังเสียง อือหือ อืม เปียวเชื่อว่าถ้าใครเห็นคลิปนี้ตอนดึกๆนะทุกคน มีน้ำลายแบบ แตกน้ำลายไหลแน่เลยอะ อร่อย เอาแคบหมูจิ้มกับ น้ำส้มตำทุกคน แล้วมันแบบซึมเข้าในแคบหมูอะ อร่อยมากค่ะ อืม นี่ อร่อย ป๊าด จะสิเบิดละ คำนี้คำสุดท้ายนะทุกคน เพราะว่า เผ็ดแล้วอะ อุตส่าห์ว่าจะตำไม่เผ็ดนะทุกคน แต่นี่ กินแบบ เยอะมากนะ เหลือแค่นี้เองค่ะ นี่ มาค่ะ เดี๋ยวกิน กินนี่ให้อิ่มแล้วทีนี้เดี๋ยวเปียวจะพาไปดูสวน ตะมิดกันนะคะ หรือว่าพานมิตรนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสวนในพานเนี่ย จะล่มลื่นน่าอยู่ขนาดไหนนะคะ กินนี่ก่อนเลยนะกุ้ง อืม อื้อหือ อืม อืม อืมรดน้ำหน่อย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เปียวก็อิ่มแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ย เราไปดูสวนนายพรานกันเลยค่ะว่าจะร่มรื่นน่าอยู่ขนาดไหนนะคะ ไปกันเลยค่ะ ดูสวนนายพรานกันเลยนะคะ นูน บรรยากาศดีมากนะคะร่มรื่นมาก นูนตรงนู้นก็นายพรานนะคะกำลังจะทอดแหนะ ตรงนี้ก็จะเป็นสระนะคะ ดูดิ บรรยากาศแบบร่มรื่นเย็นสบายมากนะ ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงแล้วค่ะทุกคน แต่ว่ามันยังพระอาทิตย์ยังไม่ตกนะ แต่นู่น ดูดิ บรรยากาศดีมากเลยอะ เดี๋ยวเราไปดูสวนต่างๆของสวนนายพรานกันเลยนะคะ ดูรอบๆกันเลยนะคะ นี่ ตรงนี้ก็เป็นป่านะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นป่าแล้วสวนท้ายๆสวนตรงนู้นนู่น สุดเขตสวนคืออยู่ตรงนู้นเลยนะคะ ทุกคน นี่ มีเสียงกาเสียงอะไรด้วยนะ ไอเสียงนก <laughs> ตรงนี้ก็ได้ยินนะโอมว่านะโอมบอกว่าตรงนี้เขาจะทำเป็นนานะคะ ทุกคน ตรงนี้แล้วก็ตรงนู้นนะ ทำเป็นนาไว้ปลูกข้าวนะคะ เหมือนความคิดเขาเนี่ย ตรงนี้เนี่ยเขาจะทำเหมือนแบบว่าสวนผสมผสานนะ นู่นคือบ้านนายพรานนะคะ ตรงนู้นนะ น่าอยู่มากเลยนะคะ เราไปดูกันใกล้ๆกันเลยนะคะ ว่าได้ปลากันหรือเปล่านะ จะได้ทำกับข้าวได้ทำอะไรกินด้วยกันนะ
ถ่ายหรือไลฟ์สดอ่ะ
<laughs> ทาย อ่ะทุกคนเรามาดูดิเนี่ย ได้หรือเปล่า โอ้นู่นนู่น
เห็นไหม
เห็นพี่แต่ไม่เห็นปลา
ลงน้ำไหม
โอ้ย <laughs> อ่ะดูทุกคนนู่น ได้มื้อยังเนี่ย
ลงน้ำไหมลงน้ำหน่อย
<laughs>
ไม่น้ำลึกล็อกนะ
นู่นนายพรานของเรานะทุกคนนู่น อันนู้นแม็กนะ
นี่เด็กถือปิโต
<laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เปียวก็มาอยู่ที่บ้านนายพรานนะคะ ที่นมิตรเขาย้ายมานะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆที่ได้ถ่ายให้ดูกันพอหอมปากหอมคอกันคลิปต่อไปเนี่ย เปียวจะพาไปทำอะไรถ่ายอะไรให้ดูเนี่ย รอติดตามกันเลยนะคะ ส่วนถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดตรงนี้เลยค่ะ บ๊ายบาย